สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องไอวินทั่วไทยนะครับ และก็ Kawin On Tour นะครับไอวินทั่วไทยนี่ของคอพอนะครับ ไว้โปรโมทคอพอนะครับ ในโครงการ Smart เอส เอ็ม อี นะครับ ส่วนไอวินทั่วไทยนี้ช่องที่เราเอาไว้ท่องเที่ยวเดินทางทำธุรกิจสไตล์กวินนะครับ ตอนนี้เราอยู่ข้างหลังนี่ครับ อยู่ที่สะพานพ่อขุนผาเมืองหรือสะพานห้วยตอง เป็นสะพานที่เชื่อมระหว่างสองภาคก็คือภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์อำเภอหล่มสักนะครับอ่าขี่ไปไม่ไกลนี่ก็จะถึงอำเภอหล่มสักแล้วนะครับ ถ้านี่ก็จะเข้าที่จังหวัดขอนแก่น ไปที่อำเภอภูผาม่านนะครับ เข้าสู่อำเภอชุมแพอำเภออันดับสองของขอนแก่นแล้วก็เข้าขอนแก่น เดี๋ยวเรามาดูวิวกันนะครับ เดี๋ยวจะแพนให้ดูวิวกัน เป็นสะพานที่เขาบอกว่ามีตอหม้อสูงที่สุดนะครับ ช่วงสูงที่สุด อ่าเดี๋ยวไปดูกัน อ่า อ่านี่แหละครับ เป็นตอหม้อที่เขาว่าสูงกว่า ห้าสิบ เมตรนะครับ เป็นสะพานโค้ง อ่า เห็นไหมฮะ ความสวยงามของที่นี่เป็นเขาเรียกมาถ่ายรูปวิวทิวทัศน์ได้นะครับ อันนี้เข้าขอนแก่น ทางนี้ไปทาง อ่าเขาเรียกว่า จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ อ่า ดู อันนี้คือจุดชมวิวนะครับ ขี่เข้ามาปุ๊บ จากขอนแก่นมาเลี้ยวเข้าตรงนี้ ถ้าจากเพชรบูรณ์ถึงก่อนนะครับ เลี้ยวเข้าปุ๊บ มีลานจอดรถนะครับ มีของขายด้วย อ่า มีพวก อ่า ไอติม มีฮอดส้มตำด้วยครับ อ่า ก็มาจอดในจุดที่เขาให้จอด แล้วก็เดินเพื่อความปลอดภัยนะครับ อ่า นี่คือวิวทิวเขาให้เห็นนะครับ อ่า ใครผ่านทางมานะครับ จะไปขอนแก่นเพชรบูรณ์นะครับ แถวภูทับเบิกก็แวะมาได้นะครับ ไม่ไกล ห้าหกสิบ โลลองดูนะครับ ถ่ายรูปชิคๆสวยๆกันครับ สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Kawin On Tour ด้วยนะครับ อ่า นี่สะพานสะพานห้วยตองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เราอยู่จุดนี้ นี่คือสะพานห้วยตอง หรือชื่อเต็มสะพานพ่อขุนผาเมืองนะครับ อ่า ถ้าย้อนกลับไปนี่ก็ไปขอนแก่นจะอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับที่เขากางเต็นท์ก็จะขี่เข้ามาปุ๊บ ก็จะถึงอำเภอหล่มสักนะครับ อ่าอำเภอหล่มเก่าอำเภอหล่มสักเนาะ แล้วก็ไปวัดผาซ่อนแก้วนะครับ อ่า ขึ้นไปตรงนี้ก็จากแยกนี้ขึ้นไปก็เป็นภูทับเบิก อ่า ลงมาตรงนี้จะเป็นเขาค้อนะครับ อ่า ตัวเพชรเพชรบูรณ์อยู่ตรงนี้ กรุงเทพตรงนี้นะครับ อ่า โอเคครับ นี่แหละครับ ภาพบรรยากาศทริปการท่องเที่ยวนะครับ มาเที่ยวกันได้นะครับ Welcome to Thailand.